ก็ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับของเบอร์ลินมาราธอนนะครับก็ถือว่าเป็นปีที่พิเศษขอให้ทุกคนนะครับสนุกนะครับกับการ training ทั้งหมด หกถึงเจ็ด ครั้ง
ลูกค้า บี เอ็ม ทุกท่านนะครับที่ได้ bib ไปจบที่มาราธอนโค้ชมากี่คนสำหรับดูแลพวกเราทั้งหมด
ทั้งหมด แปด ท่านค่ะ
เราจะแบ่งเป็น Advanced Intermediate แล้วก็ Beginner Pace เท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรารู้กันจากความเร็วและ heart rate
แล้วมันจะมีแบบโปรแกรมให้เราแบบพัฒนาความเร็วขึ้น แล้วก็เพื่อให้เรามั่นใจว่าจบได้ ยินดีกับทุกท่านด้วยแหละ ที่ได้ที่ได้มีมีโอกาสไปเบอร์ลิน แล้วก็มีทีมโค้ชที่แบบมีคุณภาพขนาดนี้มาช่วย
ครับ
ไม่ไม่นึกว่าจะวิ่งได้นะ ตอนได้ bib ใหม่ๆ ผมก็จบที่เบอร์ลินครับ เป็นมาราธอนแรกนะครับที่ไปเบอร์ลิน เราวิ่งกับเขาแล้วสนุกอ่ะ ดูแลแบบโคตรดี
อ่า
เวลาทุกคนจะไม่อยากไม่มา